สวัสดีค่ะ พบกับออมพระบ้านนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สองของน้องแล้ว ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆสวยๆเดิมๆพระบ้านที่น้องจะนำมาแบ่งปันให้พี่ๆชมกันนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ทำ YouTube แบบน้องก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าน้องทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราเปิดรายการแรกกันเลย ถ้าพี่ๆสนใจ พี่ๆแคปรูปและส่งมาทาง inbox Facebook ได้หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณพี่รีบก็โทรมาเบอร์น้องได้เลยค่ะ ได้ตลอดเวลา โอเคนะคะ เริ่มแต่รายการแรกกันเลย เหรียญมหาลาภนะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ โอเค เนื้อทองแดงสภาพเดิมสวยงามคมชัดมากๆเลยนะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท ดูให้ชอบนะคะพี่ๆ แล้วปิดน้องเลย สวยคมชัดมาก เดิมๆเลยค่ะ โอเค รายการต่อไปนะคะ เสมาหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้ ปีสองห้าศูนย์สี่ หลังอาจารย์ทิมนะคะ เนื้ออลูมิเนียมปิ่นโตค่ะ ผิวเปลือยสภาพสวยสุดๆ อาจารย์ทิมเป็นคนปลุกเสกนะคะ นี่ เหรียญนี้น้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน เดิมๆเลย ภาพสวย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงค่ะ รุ่นแรกปีสองสี่เจ็ดสองค่ะ เนื้อทองแดงกระไหลเงินค่ะ จังหวัดพิจิตร แต่ปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ น้องเปิดอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะพี่ ห้าพัน บาท รายการต่อไปเลย เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรค่ะ จังหวัดพิจิตรอีกแล้ว <laughs> เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรค่ะ จังหวัดพิจิตร น้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพัน ถ้วนเลย สวยมาก รายการต่อไปเลยนะคะ พญาเต่าเรือนรุ่นอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ อายุครบ แปดสิบห้า ปี หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง ปี สองห้าสามแปด นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อพิษค่ะ หลวงพ่อพิษ หลวงพ่อเงิน เลี่ยมกรอบ อืม เลี่ยมกรอบสวยมาก เก่าๆเลย น้องเปิดอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะพี่ สองพันสองร้อย บาท นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรลักษณ์รุ่นคุ้มภัยแปดทิศ เหรียญรูปเหมือนทรงแปดเหลี่ยมลงยา สร้างปี สองห้าสามแปด กระไหล่ทองลงยา สภาพสวยมากค่ะ ไม่เคยผ่านการใช้งาน มีหนึ่งเหรียญนะคะ พร้อมกล่องไปเลยค่ะ อันนี้น้องเปิดอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ แปดร้อย บาท หลวงพ่อเกษม พร้อมกล่องเดิมๆเลย ปี สองห้าสามแปด ค่ะ หากน้องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> มือใหม่หัดลง YouTube ค่ะพี่ มีช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ที่สามนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ